นะครับ มาเจอกันในแบบฝึกหัดภาษาไทยนะครับนะแบบฝึกหัดภาษาไทย ที่ครูให้ไปนะครับครูจะให้ไปตั้งแต่บทที่หกถึงบทที่เก้านะครับบทที่หกถึงเก้านะครับ นะให้นักเรียนฝึกทำดูนะครับตามแบบฝึกหัดใน ใบงานเลยนะครับในบทที่หกเนี่ยนะครับก็จะในหน้าแรกนะครับ ก็จะมีคำศัพท์มาให้นะครับและความหมายบางคำก็จะมีอันนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคำอ่านมีคำอ่านมาให้ด้วยนะครับให้ฝึกอ่านแล้วก็ดูความอ่านความหมายด้วยนะครับส่วน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถเอา โทรศัพท์มือถือมาสแกนนะครับ เพื่อดู ข้อความข้างในนะครับหรือบทความข้างใน นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะ ในบทที่หกเนี่ยเขาจะพูดถึงคำควบกล้ำนะครับ คำควบกล้ำนะครับคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวนะครับเขียนติดกันออกเสียง พร้อมกันผสมสระเดียวกันนะครับเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยเสียงมันจะออกเสียงพร้อมกันหรือควบกันไปนะครับคำควบกล้ำเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะครับมีคำควบแท้และควบไม่แท้นะครับ นะมาดูคำควบแท้ก่อนนะครับคำควบแท้ นะครับพยัญชนะในคำควบกล้ำแท้นั้นจะมีรอเรือนะครับลอริงลอลิงนะครับแล้วก็วอแหวน นะครับ ควบกับพยัญชนะตัวหน้าผสมสระเดียวกันนะครับเวลาอ่านออกเสียงนะครับจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันอย่างเช่นคำว่ากราบ นะครับฟังอีกครั้งกราบนะครับโปรด กลม กลิ้ง นะครับออกเสียงพร้อมกันไม่อ่านว่ากะลิ่งนะครับ อ่านอ่านออกเสียงพร้อมกันออกเสียงพร้อมกันกลิ้งนะครับ ปล่อย ปลา นะครับ อย่างเช่นคำควบกล้ำที่มีวอที่เป็นวอแหวนนะครับก็อย่างเช่น ควิด กวาด กว้าง ขวาง นะครับ สังเกตเวลาอ่านออกเสียงจะออกขอย้ำเลยนะครับว่าอ่านออกเสียงเนี่ยออกเสียงพร้อมกันนะครับ นะขวางเคว้งนะครับ ออกเสียงพร้อมกันอันนี้คือคำควบแท้นะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำนะครับ นะ ลองทำดูนะครับ สำหรับส่วนคำควบไม่แท้นะครับคำควบไม่แท้ จะมีพยัญชนะตัวหน้าเป็น ซอโซ่ สอสลาสอเสือ พยัญชนะตัวหลังนะครับพยัญชนะตัวหลังเนี่ยจะเป็น รอเรือนะครับ เวลาอ่านออกเสียง นะครับจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าไม่ออกเสียงตัวรอนะครับ จะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น จริงไซอ่านว่าจริงไซนะครับ เศรษฐี เศรษฐี อาสม ก็อาสมนะครับ เสแสร้ง ก็อ่านว่าเสแสร้งจะไม่อ่านรอเรือควบเข้าไปด้วยนะครับจะอ่านแค่พยัญชนะต้นตัวเดียวเท่านั้น อันนี้คือคำควบไม่แท้นะครับ เวลาแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือคำคำที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทอทหารกับรอเรือหรือทอรอตัวนี้นะครับ เราจะอ่านออกเสียงเป็นตัวซอนะครับอย่างเช่นรับทราบเนี่ยจะอ่านว่ารับทราบจะอ่านออกเสียงตัว ซอโซ่แทนนะครับอย่างเช่น รับทราบฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามี สวดทรงไหนซามไวยสม สุดโทมแทรกต้นไทร มัทรี ให้ทรวงอกตรม ทอควบรอระดม เปลี่ยน ทอรอเป็นเสียงซอนะครับอันนี้คือ คำควบไม่แท้นะครับนะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลอง ทำดูนะครับอันนี้จะเป็นให้เขียน คำอ่านนะครับ นะก็จะมีคำศัพท์ให้แล้วหนูเขียนคำอ่านมานะครับ นะแบบฝึกหัดในบทที่หกนะครับ ก็จะมีนอกจากอักษรควบอ่าเป็นคำควบกล้ำแล้วนะครับก็จะมีอักษรนำอ่าอักษรนำนะครับ คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสม ด้วยสระเดียวกันนะครับ ตัวหน้าจะเป็นอักษรสูงนะครับตัวหน้าจะเป็นอักษรสูง หรืออักษรกลาง นะครับ ส่วนตัวหลังนะครับส่วนตัวหลัง นะตัวหลัง เป็นอักษรเดี่ยวเท่านั้นนะครับนะ ตัวอักษรนะครับครูเคยให้ไปแบบฝึกหัดต้นๆนะ ในหนังสือก็มีนะครับอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ นะครับ นะ อักษรเดี่ยวนะครับได้แก่ นี่งูใหญ่ อะไรเอ่ยงูงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกนะใช่ไหม นะครับ นะ อักษรเดี่ยว อันนี้จะอยู่ในอักษร อะไรเอ่ย อักษร อักษรกลางนะครับอักษรกลาง มาดูอนะครับดูอักษรนำตัวแรกง่ายๆเลยตัวอนะครับออ่างจะนำอยู่ตัวเดียวเท่านั้นครับจะนำตัวยอ นะครับ นำอยู่ตัวเดียวนะ ก็มียายู ยาง อยากนะครับ นะ จะนำออ่างจะนำตัวยออยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะ ยาอยู่อย่างอยากนะครับ ส่วนต่อไปนะครับหอนำนี่หอนำ จะมีเยอะหน่อยนะครับหอนำ อ่านออกเสียงพยางค์เดียวเช่นหงาย นะครับอ่านว่าหงาย นะครับออกเสียงจะ ขึ้นข้างขึ้นข้างบนหน่อยออกเสียงขึ้นจมูกหน่อยนะครับ หยิก หยุด หยอก หยอดนะครับเสียงจะขึ้นจมูกหน่อยหนู หนองหนอน นะครับอันนี้คืออักษรนำที่มีหอนำนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะครับ พยางค์หน้าออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเนี่ยพยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียงเท่านั้นนะครับออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์หลังนะครับออกเสียงพยัญชนะตัวหลัง จะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำ นะครับ นะ มันจะมีอักษรนำที่เป็นหอนำเนี่ยอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเราเห็นอยู่ชัดเจนว่าหอนำเลยหอหีบอยู่ข้างหน้าแต่แบบที่สองเนี่ย ตัวหอหีบมันจะหายไปหรือลดรูป นะครับแต่เราต้องอ่านออกเสียงหอหีบ นะครับให้มีหอหีบนำนะครับอย่างเช่นคำแรกถนนนักเรียนสังเกต นะครับคำว่าถนน หอหีบมันลดรูปไปนะครับแต่เวลาอ่านออกเสียงหนูจะต้องอ่าน หอหีบด้วยนะครับถนนไม่ใช่ถนนนะครับ ถนน ถ้าหนูไม่อ่านออกเสียง หอหีบนะครับมันจะเป็นถนน นะครับมันไม่มีเสียงหอนำ มันจะเป็นถนนทันทีนะครับมันไม่ใช่ถนนนะครับขนุน ก็ต้องออกเสียงหอหีบขะ หนุน นะครับ คะหนม พะ ดิด ข้างหน้าออกเสียงสระอะแค่ครึ่งเสียงผะ ผะงก ตะ ลาดอย่างนี้นะครับถ้าหนูไม่ออกเสียงหอหีบก็จะเป็น ตะ ลาด ไม่มีหอหีบนะครับก็จะกลายเป็นตะลาดไม่ใช่ตลาดนะครับ ฉลาด นะครับ ออกเสียงหอหีบฉลาดนะครับ ไม่ออกเสียงก็จะเป็นฉลาดนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับอักษรนำมาอีกแล้วให้หนู โยง ให้เป็นคำที่มีความหมาย นะครับนะ ให้มัน ให้เป็นคำที่มีความหมายนะครับ นะอย่างเช่นใบคู่กับหน้าก็เป็นใบหน้า อย่างเงี้ยนะครับ นะ อาเลสเนี่ยคู่กับอะไร หนูก็โยงลงไปนะครับ นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ใบความรู้นะครับเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทที่ บทที่เจ็ดนะครับบทที่เจ็ด ในบทที่เจ็ดบทที่หกหมดแล้วนะครับ อันนี้บทที่หกถึงคำที่มีอักษรนำนะครับนักเรียนลองไปทำดูเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูในบทที่เจ็ดนะครับในบทที่เจ็ดคือบทของเรื่องความฝันนั้นเป็นจริงได้ เรามาดูว่าเดี๋ยว จะมีคำอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับในบทที่หกก็จะมีคำควบกล้ำคำควบแท้ควบไม่แท้อักษรนำอนำยอและหอนำ นะครับ หรือหอนำแบบลดลูก นะครับเป็นสองพยางค์ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอ่าเดี๋ยวรอบต่อไป เรามาดู คำอ่าเรื่องในเรื่องของบทที่เจ็ดนะครับความฝันนั้นเป็นจริงได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในบทที่เจ็ดนั้นมีคำอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับในวิชาภาษาไทยสวัสดีครับ